สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีสุดๆ อัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ที่ปลดล็อกเครื่องด้วย Face ID จากนี้ไปเราสามารถปลดล็อก iPhone โดยไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัยแล้วครับ ไม่ต้องใช้ Apple Watch อีกด้วย ปลดล็อกเครื่องได้ง่ายๆกันแล้วครับ โดยในวันนี้ Apple ได้ปล่อย iOS สิบห้าจุดสี่ Beta หนึ่ง ซึ่งยังเป็น iOS ในเวอร์ชันสำหรับการทดลองทดสอบนะครับ เวอร์ชันเต็มยังไม่มา โดยการอัปเดตในครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่น่าใช้มากๆ นั่นคือการปลดล็อก iPhone ในขณะที่สวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยได้เลยครับ ใส่แว่นตาก็ปลดล็อกได้ ไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัยตอนปลดล็อกอีกต่อไป และไม่จำเป็นต้องใช้ Apple Watch อีกด้วย สะดวกน่าใช้สุดๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ผมใส่แมสอยู่ไม่ได้ใส่ Apple Watch แต่ก็สามารถปลดล็อก iPhone ได้ง่ายๆเลยครับ จากนี้ไปใช้งาน iPhone ปลดล็อก iPhone ได้สะดวกง่ายขึ้นเยอะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะ Face ID และรหัส จากนั้นป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่องเพื่อเปิดเข้าสู่หน้าจอในการตั้งค่า เมื่อป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์ใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยถูกเพิ่มเข้ามา เมื่อแตะสวิตช์นี้ หน้าจอใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยจะแสดงขึ้นมา โดยอธิบายให้ทราบว่า Face ID ทำงานได้ถูกต้องมากที่สุด เมื่อตั้งค่าให้จดจำทั้งใบหน้าเท่านั้น ในการใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัย iPhone จดจำลักษณะพิเศษเฉพาะบริเวณรอบๆตา เพื่อใช้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ ดังนั้นในการเลือกใช้เพื่อนๆต้องยอมรับในส่วนนี้ด้วยนะครับ ว่าการยืนยันตัวตนด้วย Face ID แบบจดจำทั้งใบหน้านั้นจะแม่นยำกว่า ปกป้องได้ดีกว่า แต่เพื่อความสะดวกในการใช้งานก็สามารถเลือกใช้คุณสมบัติใหม่ในการปลดล็อกในขณะสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยได้ครับ ในรายการตัวเลือกด้านล่าง ถ้าต้องการใช้งานให้แตะใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัย โดย Apple บอกเพิ่มเติมว่าคุณไม่ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในระหว่างตั้งค่า เราไปตั้งค่าและไปใช้งานกันครับ เมื่อแตะคำสั่งหน้าจอในการตั้งค่าจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเริ่มต้นกันแล้วสแกนใบหน้าของเพื่อนๆได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อความตั้งค่า Face ID เรียบร้อยแล้วจะแสดงขึ้นมา ให้แตะเสร็จสิ้นหน้าจอ Face ID และรหัสจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นว่าสวิตช์ใช้ Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยเปิดใช้งานแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆสแกนใบหน้าขณะสวมใส่แว่นตาด้วย ด้านล่างจะแสดงข้อความให้ทราบว่าเพิ่มแว่นตาหนึ่งอันแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนๆยังสามารถเพิ่มใบหน้าใหม่ เช่นสมาชิกในครอบครัว คนใกล้ชิด หรือแฟนเพื่อเพิ่มใบหน้าในการปลดล็อกในขณะที่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยครับ ด้วยการเลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะตั้งค่า Face ID ขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อให้มีรูปลักษณ์อีกแบบ เพื่อเพิ่มบุคคลอื่นในการปลดล็อกเครื่องได้ด้วยครับ ด้วยคุณสมบัติใหม่ที่น่าใช้สุดๆใน iOS สิบห้าจุดสี่ นี้ จากนี้ไปเพื่อนๆก็สามารถปลดล็อก iPhone โดยไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัย ใส่แมสอยู่ก็สามารถปลดล็อก iPhone ได้โดยไม่จำเป็นต้องมี Apple Watch อีกต่อไปแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Apple Watch อยู่ก็ยังสามารถปลดล็อกเครื่องได้ตามปกตินะครับ เรียกว่านี่เป็นการอัปเดตใหม่ที่ถูกใจผู้ใช้ iPhone สุดๆเลยครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็มยังไม่ออกนะครับ ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าสำหรับการทดลองและทดสอบ ถ้าตัวเต็มออกมาเมื่อไหร่ ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกที่ใช้ Face ID ก็ปลดล็อกกันได้ง่ายๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดสี่ เวอร์ชันเบต้าสามารถไปลงทะเบียนเพื่อติดตั้งกันได้ฟรี ดูวิธีการลงทะเบียนและติดตั้งได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ iOS สิบห้าจุดสี่ ตัวเต็มมาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามรีวิวกันได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ